สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยพิเศษของวันที่ 14 ตุลาคม 2566 นะครับ ฮานอยพิเศษอันนี้ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ฮานอยพิเศษนี้ก็จะออกเวลา 5 โมงเย็นนะครับถึง 5 โมงครึ่งนะครับ ฮานอยพิเศษนี้ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกๆวันทุกๆวันนะครับเพราะมันมีทุกๆวันเลยนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมาลงให้วันละ4คลิปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สะพานข้างหลังอาจารย์นี่มีใคร เคยไปเดินบ้าง ยกมือขึ้น โอ้ยกกันหมดทุกคนเลย แสดงว่ายังไม่ไปสักคนใช่ไหม รู้ ยกมือยกงั้นยกมือทำไมกันล่ะ ทุกคน เอามือลง บอกง่ายๆอย่างนี้ได้ไหม ไม่พาไปเที่ยวเวียดนามดิ เดี๋ยวหาเงินก่อนเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเวียดนามกันทุกคนเลย ครับ จดเอาทุกตัวจดเอาทุกตัว นี่เป็นคำสั่ง <laughs> วันที่ 14 นะครับตุลาคม 2566 ฮานอยพิเศษออก 5 โมงเย็นนะ เด่น1 2 3 4เน้นที่3กับ4รูดที่3กับ4 3 7 3 8 3 9 3 0 3 1อันนี้ชุดเจาะเขาเรียกชุดเจาะ4 7 4 8 4 9 4 0 4 1อันนี้เรียกชุดเจาะนะครับ กัน2ก็คือตัวกันเผื่อ2ตัวนี้ไม่มา หรือเผื่อตัวนี้2ตัวนี้ง่วงนอนไม่อยากจะมาตัวนี้ก็จะแซงหน้ามาแทนคล้ายๆกระต่ายกับเต่าแข่งกันนั่นแหละ ประมาณนี้ชุดวิน 7 8 9 0 3 4 รอง 2นะครับ ตามนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆตัวใหญ่สิ ใครเห็นมั่ง จึ๊กเห็นนะอันนี้นะ จึ๊กเอาขนาดนี้กันแล้วกัน2 3 4เน้นที่3กับ4นะครับ อันนี้ชุดเจาะนะครับจัดไปนะครับจดเลยทุกตัว ถ่ายภาพหน้าจอไว้แก๊กเดียว ใครถ่ายภาพหน้าจอไม่เป็นก็ไปเรียนรู้มานะครับมันค่อยรวดเร็วสะดวก จนกระทั่งเดี๋ยวนี้อาจารย์ยังถ่ายยังไม่เป็นเลย เพราะว่ามันสาเหตุที่ถ่ายไม่เป็นไม่ใช่อะไร โทรศัพท์มันมีอยู่ 3-4 เครื่องอะ แต่ละเครื่องมัน มันถ่ายภาพหน้าจอไม่เหมือนกันเพราะคนละรุ่นคนละยี่ห้อคนละอะไรเงี้ย มันเลยสับสน เครื่องนี้ถ่ายแบบไหนเครื่องนี้ถ่ายแบบไหนมันจำไม่ได้ และอีกอย่างหนึ่งเราก็วัยรุ่นขึ้นมามันก็ทำให้ความจำเสื่อมนะ วัยรุ่นรุ่นนี้ความจำจะเสื่อม กินข้าวแล้วอย่างน้ออะไรเงี้ยทั้งตัวเองยังไม่กินก็บอกว่ากินแล้ว ประมาณนี้ หยุดเอานะครับ รูดก็รูดที่3นะครับ กับ4นะครับ2ตัวทางเลือกนะครับตามนี้นะครับ จดเอาทุกตัวนะ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับ พูดไปพูดมาง่วงนอนแล้ว พูดอยู่คนเดียว ไม่มีใครพูดด้วย ไปก่อนนะถ้างั้น ครับ